SMD สวัสดีค่ะ ดิฉันนักสำรวจราชาวดีสุทธิพงษ์ประชา วีต้าค่ะ
ดิฉันนักสำรวจปวันพัฒน์วงศ์จิรประภากุล Mona ค่ะ
ดิฉันนักสำรวจดิฉันเกษมแสงของขวัญค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยขอนแก่นมอดินแดง วันนี้ SMD Adventure จะพาทุกท่านไปผจญภัยกับพวกเราค่ะ
ตอนนี้ทุกท่านพร้อมที่จะไปผจญภัยกับพวกเราหรือยังคะ
พร้อมกันหรือยังคะ
เอ๊ะ วีตาคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเหรอคะทำไมมีแผนที่เต็มไปหมดเลย
ของขวัญกับ Mona ยังจำนิทานที่คุณทวดเคยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ วันนี้วีต้าจะพาทุกคนไปผจญภัยตามที่คุณทวดเคยเล่าไว้ค่ะ
อ๋อ ของขวัญจำได้แล้วค่ะ ตอนเด็กๆที่ไปเล่นบ้านคุณทวดของวีต้า คุณทวดเคยเล่านิทานให้ฟังด้วยนะคะ
Mona นึกออกแล้วล่ะค่ะ ว่าตอนเด็กๆ คุณทวดเคยเอาจดหมายเก่าๆใบหนึ่งไว้กับ Mona และตอนนี้ Mona ก็พบมาค่ะ
จริงเหรอคะ Mona
เปิดเลยค่ะ เปิดแล้วนะคะ รอสักครู่นะคะทุกคน ในดินแดนแห่งโพรงไพรไซอาคม มีสายลมชี้ทางยังจุดหมาย ให้เจ้าร่ายน้ำมนต์บนผืนทราย แล้วจับกลายแปรเปลี่ยนเป็นเส้นทาง
เอ๊ะ ทุกคนคะ ในห้องนี้มีแผนที่สีเหมือนผืนทรายเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ จากวรรคสุดท้ายของกลอนที่บอกว่าให้เจ้าร่ายน้ำมนต์บนผืนทราย แล้วจัดกายแปรเปลี่ยนเป็นเส้นทางของขวัญคิดว่าเราจะต้องใช้ของเหลวในการค้นหาแผนที่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะของขวัญ งั้นเราไปเริ่มหาแผนที่กันกับการเดินทางที่มีชื่อว่า The Lost Map แผนที่ที่หายไป ว่าแต่ทุกคนพกอะไรมาในกระเป๋ากันบ้างเหรอคะ
ของขวัญพกน้ำเกลือล้างแผลมาค่ะ
ขอเวลาให้ Mona ค้นดูกระเป๋าสักครู่นะคะ ได้เลยค่ะ เจอไหมคะ Mona รอสักครู่นะคะวีต้าอ๋อ เจอแล้วค่ะ น้ำโซดาที่ Mona พกระดับกระหาย ส่วนวีต้าพกน้ำยาซักผ้ามาค่ะ แล้ววีต้าคะ เราจะใช้อุปกรณ์ทั้ง 3 อย่างนี้ในการหาแผนที่ยังไงล่ะคะ วีต้าจะลองใช้สารละลายทั้ง 3 ชนิดนี้ฉีดลงไปบนแผนที่นั่นเองค่ะ
เอ๊ะ วีต้าคะ แล้ววีต้าจะใช้สารละลายทั้ง 3 อย่างนี้ฉีดลงไปบนแผนที่ยังไงเหรอคะ
ทุกคนคะ วีต้าพกฟอกกี้มาด้วยละค่ะ แล้วของขวัญกับ Mona ล่ะคะ ขอเวลาให้พวกเราค้นดูกระเป๋าสักครู่นะคะ ได้เลยค่ะ เจอกันไหมคะทุกคน อ๋อ พกมาเหมือนกันค่ะ งั้นเรามาเริ่มเทสารละลายลงในฟอกกี้พร้อมๆกันเลยนะคะ ได้เลยค่ะวีต้า
โอ้โห วีต้าคะ น้ำยาซักผ้าของวีต้าสีสวยจังเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะของขวัญ Vita ชอบใช้น้ำยาซักผ้ากลิ่นลาเวนเดอร์มากๆเลยล่ะค่ะ
ทุกคนคะใกล้จะเสร็จหรือยังคะ Mona เสร็จแล้วนะคะ
สักครู่นะคะ Mona เสร็จแล้วค่ะ
ถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ ทุกคนคะ ของขวัญจะลองใช้น้ำเกลือ ฉีดลงไปบนแผนที่แล้วนะคะ จับตาดูให้ดีๆเลยนะคะ
ให้ทุกท่านช่วยสังเกตดูดีๆเลยนะคะ
แผนที่ของของขวัญไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยค่ะ ของ Mona กับ Vita เป็นยังไงกันบ้างเหรอคะ
ให้ทุกท่านมองไปที่แผนที่ของ Mona นะคะ Mona จะใช้น้ำโซดาฉีดลงไปที่แผนที่ค่ะ
ทุกคนช่วยพวกเราดูด้วยนะคะ
แผนที่ของ Mona ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยค่ะ แล้วของ Vita ล่ะคะ
ทางนี้ค่ะทุกคน Vita จะฉีดน้ำยาซักผ้าลงบนแผนที่แล้วนะคะ
ช่วยกันจับตาดูดีๆเลยนะคะ
ว้าว ทุกคนคะ แผนที่ของ Vita มีเส้นทางปรากฏขึ้นด้วยละค่ะ Vita คะช่วยฉีดให้เต็มแผ่นเลยนะคะเผื่อจะมีร่องรอยปรากฏเพิ่มขึ้น ได้เลยค่ะ
ทุกท่านคะ ดูสิคะ แผนที่ของ Vita เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นด้วยแล้วค่ะ
แผนที่ของ Vita เปลี่ยนจากสีเหลืองกลายไปเป็นสีแดงแล้วล่ะค่ะ เอะว่าแต่ทำไมแผนที่ของ Vita ถึงมีการเปลี่ยนแปลงได้ล่ะคะ ถ้าทุกท่านอยากรู้วิทยาศาสตร์ มีคำตอบ จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น Vita คาดว่าในขมิ้นมีสารที่เรียกว่าเคอร์คูมิน มีคุณสมบัติเป็น indicator จะทำปฏิกิริยากับสารที่มีค่า pH มากกว่า 7 เมื่อฉีดน้ำยาซักผ้าที่มีฤทธิ์เป็นเบสค่า pH มากกว่า 7 ลงบนแผนที่ จะทำให้แผนที่ปรากฏเป็นเส้นทางสีแดงแบบที่ทุกท่านเห็นนั่นเองค่ะ ทุกท่านคงจะยังเห็นไม่ชัด ดิฉันขอเชิญผู้กล้าขึ้นมาหนึ่งท่านร่วมสนุกไปกับพวกเราในวันนี้นะคะ เชิญได้เลยนะคะ มีใครสนใจมาร่วมสนุกกับพวกเราไหมคะ เชิญเลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะท่านผู้กล้า สวัสดีค่ะท่านผู้กล้า ชื่ออะไรเหรอคะ ชื่อเมย์นะคะ มาจากโรงเรียนอะไรเหรอคะ จากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์นะคะ Vita ขอมอบน้ำยาซักผ้าให้ท่านผู้กล้า ฉีดลงบนแผนที่ได้เลยค่ะ ฉีดได้เลยนะคะ
ว้าว ดูสิคะ แผนที่ของท่านผู้กล้าเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดงด้วยแล้วค่ะ
ขอขอบคุณท่านผู้กล้าที่มาร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้นะคะ
นี่คือของรางวัลจากการมาร่วมสนุกในครั้งนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ท่านผู้กล้าคะเชิญตามของขวัญมาทางนี้ได้เลยนะคะ เชิญเลยนะคะ ท่านผู้กล้า เชิญลงได้เลยค่ะ
เชิญทางนั้นได้เลยนะคะ ทุกคนคะ Mona รู้มาว่าขมิ้นชันเป็นพืชล้มลุก อยู่ในตระกูลขิง อยู่ในสกุลเคอร์คูมา มีสารเคอร์คูมินอยด์ที่เป็น antioxidant ในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของอินซูลินสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน โรคอ้วน ความดันอีกด้วยนะคะ
และน้ำยาซักผ้ามีส่วนประกอบจากสารจำพวกฟอสเฟต ซัลโฟเนต ช่วยเปรับสภาพความเป็นเบสในน้ำและยังช่วยขจัดสิ่งสกปรกอีกด้วยล่ะค่ะ
น้ำเกลือมีส่วนผสมของโซเดียมคลอไรด์ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกลาง ใช้ในการล้างทำความสะอาดแผล ส่วนโซดา มีฤทธิ์เป็นกรดประกอบไปด้วยน้ำบวกกับคาร์บอนไดออกไซด์และยังสามารถพบเจอได้ในเครื่องดื่มบางชนิดนั่นเองค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าวิทยาศาสตร์ คือการผจญภัย
คือการผจญภัยทุกท่านคะและตอนนี้เราก็ได้แผนที่มาแล้วนะคะ ดูสิคะแผนที่ของเรามีเส้นทางสีแดงปรากฏขึ้นด้วยล่ะค่ะบางทีอาจจะเป็นคำใบ้ในการค้นหาสมบัติที่คุณทวดเคยเล่าไว้ก็เป็นไปได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ Mona ทุกคนคะของขวัญตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะ อยากจะเริ่มการผจญภัยแล้ว
ถ้าทุกท่านพร้อมเหมือนของขวัญและ Vita แล้ว เราขอพาทุกท่านไปสำรวจเส้นทางที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
Ancient Way
เส้นทางพิศวงวงวงเอ๊ะ ทุกคนคะ ตรงนั้นมีคบเพลิงเต็มไปหมดเลยค่ะ นั่นสินะคะของขวัญเหมือนกับในแผนที่เป๊ะๆเลยล่ะค่ะ
คบเพลิงยังตั้งขนาดนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าเส้นทางไหนคือเส้นทางจริง เอ๊ะ ทุกคนคะ Mona สังเกตเห็นตัวอักษรสีม่วงที่ปรากฏอยู่ด้านหน้าแผนที่ด้วยล่ะค่ะ บางทีอาจจะเป็นคำใบ้ในการค้นหาเส้นทางก็เป็นได้นะคะ
งั้นของขวัญช่วยอ่านให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ
เมื่อยามใดที่ตะวันลับขอบฟ้า ผลึกม่วงแห่งนิทราจะเฉิดฉาย
เอะผลึกม่วงในประโยคคืออะไรเหรอคะของขวัญ
นั้นสิคะ Vita Mona เองก็คุ้นมากๆเลยล่ะค่ะ
เหมือนของขวัญเคยเห็นในกระเป๋าของ Mona นะคะ
งั้นเหรอคะ ขอเวลาให้ Mona ค้นดูสักครู่นะคะ
ได้เลยค่ะ ของขวัญคะ Vita เองก็สงสัยมากๆเลยล่ะค่ะ อยากจะทราบว่า Mona พกอะไรมาบ้าง
ใช่แล้วค่ะ ของขวัญก็อยากทราบแล้ว ทุกท่านคะ ดูนี่สิคะ ด่างทับทิมที่ Mona พกมาล้างผักผลไม้
อ๋อ ด่างทับทิมมีสีม่วง เหมือนกับในประโยคที่บอกว่าผลึกม่วงเลยล่ะค่ะทุกคน
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ Vita แต่ก่อนที่เราจะไปสำรวจเส้นทาง เราขอเชิญผู้กล้าขึ้นมาหนึ่งท่านขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยนะคะ
เชิญเลยนะคะท่านผู้กล้าตรงนี้ได้เลยค่ะ เชิญมาทางนี้ได้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้กล้าชื่ออะไรหรอคะ ชื่อน้ำใสนะคะ มาจากโรงเรียนอะไรหรอคะ สาธิตมอดินแดงนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปเริ่มหาเส้นทาง ขอให้ท่านผู้กล้าและทุกคนสวมใส่แว่นตาเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
Safety first หลังจากสวมใส่แว่นตาแล้ว ขอให้ท่านผู้กล้าตาม Mona มาทางนี้ได้เลยนะคะ
เชิญเลยนะคะท่านผู้กล้า หลังจากที่ท่านผู้กล้าเทด่างทับทิมลงไปแล้ว ขอให้ถอยออกมาห่างๆ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
ท่านผู้กล้าคะและนี่คือด่างทับทิม ขอให้ท่านผู้กล้าเทด่างทับทิมลงบนคบเพลิงด้วยนะคะ
ทุกคนคะ เราไปเริ่มพิสูจน์กันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะท่านผู้กล้าคะเทเลยนะคะ เทได้เลยค่ะ
เชิญเทได้เลยนะคะ ท่านผู้กล้า เชิญเลยค่ะ
เทได้เลยนะคะ เทให้ทั่วๆได้เลย ค่ะ
คบเพลิงของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเหรอคะ
รอสักครู่นะคะของขวัญ
โห มีควันปรากฏออกมาจากคบเพลิงด้วยล่ะค่ะ
นั่นสินะคะของขวัญ ว้า
ว้าว
ว ดูสิคะทุกท่านคบเพลิงติดไฟด้วยละค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้กล้าที่มาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้กล้าหน่อยค่ะ ขอแว่นตากับด่างทับทิมคืนด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะท่านผู้กล้า และนี่คือของรางวัลจากการที่มาร่วมสนุกค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอเชิญท่านผู้กล้าลงได้เลยนะคะ ทุกคนคะ ของขวัญสงสัยมากๆเลยแล้วค่ะว่าทำไมคบเพลิงถึงติดไฟได้
ทุกท่านเองก็คงจะสงสัยเหมือนกับของขวัญใช่ไหมล่ะคะ ถ้างั้นตาม Mona มาทางนี้ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ เอ๊ะ Mona คะ วัตถุปริศนาตรงนี้คืออะไรเหรอคะ
นั่นสิคะของขวัญ Mona เองก็สงสัยเหมือนกันค่ะ ของขวัญช่วยเอามาให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะของขวัญ
นี่เลยค่ะ Mona
ทุกท่านดูนี่สิคะ เราได้วัตถุปริศนามาด้วยแล้วค่ะ
Mona คะ ของขวัญอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าทำไมคบเพลิงถึงติดไฟได้
ถ้าทุกท่านอยากรู้วิทยาศาสตร์
มีคำตอบ
จากสิ่งที่เกิดขึ้น Mona สามารถสันนิษฐานได้ว่าในคบเพลิงที่ติดไฟมีสารกลีเซอรีนอยู่ ส่วนคบเพลิงอื่นที่ไม่ติดไฟนั้น อาจจะเป็นเพียงแค่น้ำเปล่าธรรมดา ซึ่งกลีเซอรีนเป็นสารละลายใส ไม่มีสี และเมื่อนำด่างทับทิม หรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตมาผสมกับกลีเซอรีน จะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า exothermic reaction หรือปฏิกิริยาคายพลังงานความร้อน ซึ่งปฏิกิริยานี้จะทำให้เกิดประกายไฟนั่นเองค่ะ
และวิต้ายังรู้มาอีกว่ากลีเซอรีนคือส่วนประกอบในการผลิตเครื่องสำอาง เช่น สกินแคร์ ครีมทาผิว ใช่ไหมคะ Mona
ใช่แล้วค่ะวีต้า
Mona คะ และของขวัญรู้มาด้วยว่าด่างทับทิมใช้ในการล้างผักผลไม้ให้สะอาดหมดจด เพียงแค่เราใช้ด่างทับทิมเพียงเล็กน้อย ผสมเข้าไปกับน้ำเปล่า ก็จะทำให้แปรเปลี่ยนเป็นสีม่วงอย่างที่ทุกท่านเห็นนั่นเองค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าวิทยาศาสตร์
คือการผจญภัย
คือการผจญภัยทุกท่านคะ และตอนนี้เราก็ได้วัตถุปริศนามาแล้วนะคะ แต่ Mona สงสัยค่ะ ว่ามันคืออะไร
เอ๊ะ Mona คะ วีต้าคะ มีแสงเปล่งออกมาจากวัตถุปริศนาด้วยล่ะค่ะ ของขวัญคะ วีต้าเองก็สงสัยมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าทุกท่านสงสัยเหมือนกับ Mona และวีต้า ขอเชิญมาพบกับการสำรวจเส้นทางที่มีชื่อว่า The Gate of Wisdom ประตูแห่งปัญญา
เอ๊ะ ทุกท่านคะ Mona สังเกตเห็นแท่นพิธีอยู่ตรงนั้นด้วยละค่ะ
จริงด้วยค่ะ Mona พาพวกเราไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ของขวัญคะ วีต้าคะ ตาม Mona มาทางนี้ได้เลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะทุกคน
ทุกท่านดูสิคะ ตรงแท่นพิธีเหมือนจะมีฐานเอาไว้รองรับวัตถุปริศนาด้วยละค่ะ
ทุกคนคะหรือเราลองวางวัตถุปริศนาลงบนแท่นพิธีกันดูไหมคะ ได้เลยค่ะ 3 2
1 ว้าว ดูสิคะ มีแสงอยู่รอบๆวัตถุปริศนาด้วยล่ะค่ะทุกคน
เอ๊ะ ทุกคนคะ หรือว่านี่คือแผ่นศิลาแห่งปัญญาที่คุณทวดเคยเล่าไว้ให้ฟังคะ
แต่ว่าเอ๊ะทำไมแผ่นศิลาแห่งปัญญาของคุณทวดถึงเปล่งแสงได้ล่ะคะ
ถ้าทุกท่านสงสัยเหมือนกับ Mona และ Vita เชิญตามของขวัญมาทางนี้ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เชิญมองตามมาทางนี้ได้เลยนะคะทุกคน
ทางนี้เลยค่ะทุกคน ของขวัญคะ Mona อยากรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมแผ่นศิลาแห่งปัญญาของคุณทวดถึงเปล่งแสงได้
ถ้าทุกท่านอยากรู้วิทยาศาสตร์ มีคำตอบ
มีคำตอบ
จากสิ่งที่ทุกท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ เป็นปรากฏการณ์ของสารเปล่งแสงที่เรียกว่าอิเล็กโทรลูมิเนสเซนต์อันเนื่องมาจากอิทธิพลของสนามไฟฟ้าค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้ถูกค้นพบและรายงานโดยคุณเฮเจราวในปี 1907 นั่นเองค่ะกล่าวคือการเกิดสนามไฟฟ้าจะทำให้เกิดความต่างศักย์ระหว่างขั้วอิเล็กตรอนจะได้รับพลังงาน และเคลื่อนที่จากสภาวะพื้นไปยังสภาวะที่ถูกกระตุ้น ซึ่งสภาวะนี้อิเล็กตรอนจะไม่เสถียรมากๆเลยค่ะทำให้อิเล็กตรอนจึงต้องเคลื่อนที่กลับมาสู่สภาวะพื้น และมาปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของแสงนั่นเองค่ะ และสารอิเล็กโทรลูมิเนสเซนต์ตัวนี้ยังถูกพัฒนาเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราด้วยนะคะ พวกเราจะนำแผ่นศิลาแห่งปัญญาลงไปให้ท่านคณะกรรมการสัมผัสอย่างใกล้ชิดนะคะ
ตามมาทางนี้ได้เลยค่ะ ของขวัญคะ Vita คะ ตาม Mona มาทางนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการ ท่านคณะกรรมการคะเชิญสัมผัสลงบนศิลาแห่งปัญญาได้เลยนะคะ ว้าว
ว้า ว
ทุกคนคะ แผ่นศิลาแห่งปัญญาที่ท่านคณะกรรมการได้สัมผัสเปล่งแสงสีฟ้าออกมาด้วยล่ะค่ะ
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่มาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ Mona คะ
ขอบคุณค่ะ
Vita คะตามของขวัญมาทางนี้ได้เลยนะคะ ได้เลยค่ะ เชิญทุกคนมองตามมาทางนี้ได้เลยนะคะ
ทางนี้เลยค่ะ ทุกคนคะแผ่นศิลาแห่งปัญญาของเราได้รับแหล่งกำเนิดพลังงานจากแบตเตอรี่ของ KKU Volt ที่ผลิตโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นอีกด้วยนะคะ ของขวัญคะและประโยชน์ของสารอิเล็กโทรลูมิเนสเซนต์มันคืออะไรเหรอคะ
ประโยชน์ของสารอิเล็กโทรลูมิเนสเซนต์สามารถนำไฟฟ้าได้ และมีคุณสมบัติพิเศษ สามารถบิดงอและวาดรูปต่างๆ ได้อย่างอิสระค่ะ เช่น ในการนำจราจรหรือการรักษาความปลอดภัย มีการใช้สารตัวนี้วาดลงไปบนเสื้อ เพื่อใช้ทำงานในตอนกลางคืนด้วยนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ และสารอิเล็กโทรลูมิเนสเซนต์นำมาทำ LED design ที่เกี่ยวข้องกับป้ายได้อย่างสวยงามเลยล่ะค่ะ
และเรายังสามารถประยุกต์ใช้สารอิเล็กโทรลูมิเนสเซนต์กับสายไฟเบอร์ออปติกในการแจ้งเตือนสถานะการส่งสัญญาณข้อมูลทางแสงได้อีกด้วยนะคะ
เห็นไหมล่ะคะว่าวิทยาศาสตร์ คือการผจญภัย
คือการผจญภัย
สุดท้ายนี้พวกเราขอฝากทุกคนไว้ว่า จุดประกายความคิด
จุดประกายความคิดพัฒ ฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม สวัสดีค่ะ
เย้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทีมแรกนะครับ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ฝ่ายมัธยมศึกษามอดินแดงนะครับ
ก็เป็นโชว์ที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ของน้องๆผู้เข้าแข่งขันนะคะ แล้วก็ขอเชิญน้องๆผู้เข้าแข่งขันตัวแทนหนึ่งท่านนะคะ เพื่อมาสัมภาษณ์กับพวกเรานะคะ
ขอตัวแทนหนึ่งท่านนะครับสำหรับน้องผู้แข่งขันหนึ่งคนครับ มาสัมภาษณ์กับพวกเราได้นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับมาแล้วเชิญตรงนี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรเหรอครับ
Vita ค่ะ
Vita เตรียมตัวมานานหรือยังครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้
ก็เดือนกว่าๆค่ะ
ว้าวก็ถือว่ามีใช้ระยะเวลาพอสมควรเนาะแล้วก็กินข้าวเช้ามาหรือยังเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ทานแล้วค่ะ
อยู่โรงเรียนอยู่ใกล้แปลว่าอยู่ในขอนแก่นอะไรอย่างนี้แปลว่าเรามาถึงตรงนี้ประมาณกี่โมงเหรอครับ
ก็สักประมาณ8 โมงค่ะ
8 โมงครับผมขอบคุณมากนะครับประมาณนี้ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับทีมแรกนะครับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายมัธยมศึกษามอดินแดงนะครับ ก็ทำการแสดงจบไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับลำดับที่2ครับก็เป็น